พี่น้องครับอีกคลิปของตอนบ่ายวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ Toy Kuwan อยู่หน้าประตูทางเข้าสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย พี่น้องครับ พี่น้องดูเบื้องหลังของความสำเร็จของแต่ละงาน ดูการเตรียมงานของงานวิ่งเพื่อการกุศล ที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามจัดโดยสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนาม วันนี้ Toy Kuwan ขออนุญาตรีวิวให้พี่น้องเห็นถึงเบื้องหลังของการจัดงานพี่น้องดูนะครับ นี่ซุ้มประตูวิ่งนะครับ เรียกว่าจุดสตาร์ทจุดอะไรก็อยู่ที่ศาลาพบสุขเลย พี่น้องดูนะครับ ป้ายเหล่านี้อีกหน่อยก็จะแขวนแขวนสำหรับท่านที่เป็นสปอนเซอร์บริจาคเงินสนับสนุนสมาคมมาก็จะขึ้นมาตามนี้เลยนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับนี่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม น้ำตกเขาสามหลันฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบคุณบริษัท ที เค เค Auto Parts พี่น้องครับเบื้องหลังของความสำเร็จเนี่ยพี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับว่าจะขนาดไหนโอ้นี่แหละครับพี่น้องครับดูเลยครับ <laughs> พี่น้องมาอย่างเยอะเลยครับ มาอย่างเยอะเลย พี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับ <laughs> เบื้องหลังของความสำเร็จพี่น้องดูคนครับนี่ ดูครับนี่ ป้ายเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นป้ายที่จะต้องแขวนชื่อบริษัทสปอนเซอร์ของพี่น้องเรา อันนี้เบื้องต้นนะครับ อันนี้เพิ่งเริ่มสตาร์ทเริ่มเริ่มทำงาน ผมเข้าใจว่าจากนี้ถึงเย็นพูดง่ายคืนนี้ทั้งคืน Toy Kuwan ก็ไม่ได้นอน คณะทำงานของสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามก็ไม่ได้ทำงาน พี่หมวดก็อยู่แต่เช้าเลยพี่หมวดที่มาแต่เช้าก็อยู่ทั้งคืนเลย พี่น้องครับ ดูศาลาพบสุข ดูคนมาเรียกว่ามาสมัครหน้างาน อันนี้คือนักวิ่งที่มาสมัครหน้างานนะครับ ปกติแล้วนักวิ่งผู้นี้เช้าเขาจะมาเลย ถ้าเขาสมัครทางเพจ แต่วันนี้เขาสมัครหน้างานพี่น้องดู ดูความมุมานะดูความเข้มข้นของพี่ประพันธ์ศรีพานิชผู้อำนวยการวิ่ง แต่เช้ามาเมื่อวานแล้วก็มาทั้งคืนเลยพี่ประพันธ์เพิ่งกินข้าวได้ห่อเดียวเอง <laughs> อ้าวพี่ประพันธ์รับไหวไหมพี่ประพันธ์ไหวไหมสบายไหม
สบายครับมีมีน้องๆช่วยมีน้องๆช่วย
อ่า อ่าพี่ประพันธ์บอกสบายมากเลย นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่พี่ประพันธ์บอก อันนี้เป็นทีมงานของ organize นะครับเขามานี่ครับพี่น้องดู ทีมงาน organize มาหลายสิบคนเลย มาเพื่อจัดแจงตระเตรียมสถานที่โอ้สวัสดีครับ คุณนายอ่ะอันนี้แฟนพี่พี่อุ๊ดแฟนพี่ประพันธ์มาเต็มที่เลย พี่โตก็มาแล้วพี่โตเมียพี่โตก็มามากันหมดเลยครับอ่าพี่น้องวันนี้เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หลายๆคนโดยเฉพาะนักวิ่ง พี่น้องเรื่องวิ่งนี่ Toy Kuwan ยอมรับว่าไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้มาเห็นเลยจะรู้ถึงว่า ใจรักของคนเรานี่ยอมรับว่าจริงๆเลยต้องต้องเบื้องต้นนี่ต้องใจรักเลยเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะขอสัมภาษณ์นักวิ่งนะครับดูว่ามีมาจากไหนบ้างแต่เบื้องต้นผมถ่าย บรรยากาศของการเตรียมงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารนะครับพี่น้องดูนะครับเรื่องอาหารการกินเราพร้อมทุกอย่างเลยครับเราพร้อมทุกอย่างเลยที่สมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามจัดงานนี่พร้อมทุกอย่างโดยเฉพาะผู้อำนวยการอย่างพี่ประพันธ์นี่แกเต็มที่มากเลยอ่า <laughs> พี่น้องเห็นไหมครับ <laughs> เห็นอะไรไหมครับโอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามของวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดแล้วครับพี่น้องครับดูคนมาเตรียมงานเอาเดี๋ยวต่อไปผมจะขออนุญาตสัมภาษณ์นักวิ่งดูพี่น้องดูว่าจะรู้ว่านักวิ่งมาจากจังหวัดไหนมากนะครับ ยอมรับว่าโอ้โหคนเราถ้าถ้าเราชอบเราเชื่อและเราศรัทธาสิ่งใดก็ตามเราก็จะทุ่มเทกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ที่มีอยู่เพื่อทำในสิ่งที่เราชอบเราเชื่อเราศรัทธาให้สำเร็จจนได้วันหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อคลิปสองอีกคลิปนะครับ